เยียวยา ห้าพัน บาทคืออะไร ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง คนที่จะได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยค่ะ จะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม ทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ ได้แก่ กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ตาก นครปฐม นครนายก นครราชสีมา นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ยะลา ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สงขลา สิงห์บุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองค่ะ เมื่อเราเช็คแล้วว่าเราเนี่ยค่ะอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เราจะต้องทำการสมัคร มสี่สิบ มสี่สิบ คืออะไร มันคือประกันสังคมมาตรา สี่สิบ คำว่าประกันสังคมเนี่ยค่ะ เมื่อเราสมัครไปแล้ว เราจะต้องมีการจ่ายรายเดือนทุกเดือนเพื่อคุ้มครองเรา ประกันสังคม มสี่สิบ เป็นกองทุนประกันสังคมที่คุ้มครองผู้ประกันตน สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ที่ไม่มีนายจ้างประจำ อายุตั้งแต่ สิบห้าถึงหกสิบ ปี สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับมีทั้งหมด สาม ทางเลือกนะคะ ซึ่งรายเดือนที่เราจะจ่ายเนี่ยก็แตกต่างกัน มีตั้งแต่ทางเลือกที่หนึ่ง ราคา เจ็ดสิบ บาท สามารถ คุ้มครองเราในส่วนของการเจ็บป่วย ทุพพลภาพ แล้วก็เสียชีวิต ส่วนทางเลือกที่สองก็คือ หนึ่งร้อย บาท จะคุ้มครองเราในส่วนของเรื่องของการเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต แล้วก็การชราภาพ แล้วก็ทางเลือกที่สาม ถ้าจำไม่ผิดคือ สามร้อย บาท จะคุ้มครองเราก็คือการเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ และสงเคราะห์บุตรค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการสมัคร ประกันสังคม มสี่สิบ นะคะ ก็คือพิมพ์เข้าไปใน Google ว่าสมัคร มสี่สิบ ค่ะ และเลือกอันบนสุดนะคะ จะเขียนว่ามาตรา สี่สิบ สำนักงานประกันสังคม เมื่อเลือกขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่า ระบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ค่ะ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลของเรา โดยอันแรกจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขหลังบัตรประชาชนนะคะ ต่อไปจะเป็นคำนำหน้า ชื่อนามสกุลของเรา วันเดือนปีเกิด จากนั้นกดปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างที่เขียนว่าตรวจสอบค่ะ แล้วมันจะมีหน้าถัดมาที่เราให้กรอกข้อมูลนะคะ เป็นข้อมูลการติดต่อค่ะ เริ่มจากข้อมูลแรกนะคะ จะเป็นที่อยู่ของเราปัจจุบันค่ะ จังหวัด อำเภอ ตำบลที่เราอยู่ค่ะ รหัสไปรษณีย์นะคะ เบอร์โทรศัพท์บ้านถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือ อันนี้ต้องใส่นะคะ แล้วก็กลุ่มอาชีพที่เราทำอยู่ณปัจจุบันค่ะ แล้วก็รายได้ต่อเดือน ซึ่งเขาจะมีให้เราเลือกว่าตั้งแต่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น แล้วก็ที่นุ้ยจำได้ก็คือ สามพัน ถึง หกพัน แล้วก็ตรงนี้จะสำคัญนะคะ ก็คือมันจะมีข้อความให้เราอ่าน ซึ่งมันจะมีคำตอบให้เราเลือกใช่กับไม่ใช่ ให้เราเลือกว่าไม่ใช่นะคะ มันถึงจะเป็นการลงทะเบียนแบบสมบูรณ์ค่ะ นอกจากการสมัคร อ่า มสี่สิบ ผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยตนเองแล้ว ยังมีช่องทางการสมัครอื่นอีก เจ็ด ช่องทางนะคะ ก็คือ หนึ่ง ไปสมัครด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ ซึ่งอาจจะมีทุกจังหวัดนะคะ แล้วก็สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ซึ่งอันเนี้ยตอนนี้อาจจะโทรติดยากหน่อย หรือไปที่ เซเว่นอีเลฟเว่น อย่าลืมเอาบัตรประจำตัวประชาชนเราไปด้วย หรือไปที่ธนาคารธกสทุกสาขา Big C Super Center หรือเครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศ และสมัครผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมก็คือที่เราที่เราบอกรายละเอียดไปเมื่อสักครู่ค่ะ เมื่อเราสมัครขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมสี่สิบแล้วเนี่ยค่ะ เรายังถือว่ายังไม่เป็นผู้ประกันตนตามประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ เราจะต้องไปชำระเงินตามช่องทางการชำระเงินค่ะ ก็คือ หนึ่ง ที่เคาน์เตอร์ เซเว่นอีเลฟเว่น สอง เคาน์เตอร์เทสโก้โลตัส สาม เคาน์เตอร์บิ๊กซี สี่ เคาน์เตอร์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสค่ะ ธนาคารกรุงไทย จำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยา จำกัดมหาชน หรือว่าผ่าน โมบายแอปพลิเคชัน Shopee Pay ตู้บุญเติมก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะฟรีค่าธรรมเนียมทุกช่องทางค่ะ โดยที่เราไปชำระเงินตามช่องทางต่างๆเนี่ยค่ะ อย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนเราไปด้วยนะคะ จากนั้นเราจะต้องทำการตรวจสอบสถานะสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมสี่สิบนะคะ โดยพิมพ์เข้าไปที่ Google โดยพิมพ์คำว่าตรวจสอบสิทธิ์มสี่สิบค่ะ เขาจะมีให้เรากรอกบัตรประจำตัวประชาชน และกรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยรหัสตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเราจะต้องหมั่นตรวจสอบตรวจสอบสิทธิ์เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยได้รับสิทธิ์แล้วหรือยัง จากข้อมูลที่หาล่าสุดนะคะ ก็คือมสี่สิบเนี่ยรับเงินเยียวยาจากจากทางไหนได้บ้าง โดยเขาบอกว่าผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เนี่ยค่ะ จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาเนี่ย เมื่อเป็นผู้ประกันตนตามมสี่สิบแล้ว เราจะได้เงินทางบัญชีพร้อมเพย์เท่านั้น ก็คือเราจะต้องไปเอาบัญชีที่เรามีเนี่ยค่ะ ไปสมัครพร้อมเพย์ ซึ่งบัญชีที่เราสามารถใช้สมัครพร้อมเพย์ได้ จะต้องบัญจะต้องเป็นบัญชีประเภทนามบุคคล ก็คือเป็นบัญชีสะสมทรัพย์ หรือบัญชีกระแสรายวัน ถ้าเป็นบัญชีร่วมไม่สามารถนำไปสมัครพร้อมเพย์ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีสมุดบัญชี ก็จะต้องไปเปิด บัญชีเพื่อที่จะสมัครพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชนค่ะ การสมัครพร้อมเพย์นะคะ เราจะสมัครพร้อมเพย์ได้ยังไง ก็คือสามารถเปิด ก็คือเมื่อเรามีสมุดบัญชี เป็นสมุดบัญชีอันเก่าที่เรายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน หรือว่าถ้าผูกแล้วยิ่งดีเลยค่ะ มันก็คือง่ายเลย เขาก็จะโอนเงินให้เราทางด้านนั้น แต่ถ้าเรายังไม่ได้ผูกกับเลขบัตรประชาชนเนี่ย เราสามารถใช้บริการช่องทางการสมัครพร้อมเพย์ได้ที่ Mobile Banking ก็คือแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ของธนาคารต่างๆ Internet Banking ก็คือสามารถเข้าเว็บไซต์ของธนาคารนั้น หรือที่ตู้ เอ ที เอ็ม สาขาธนาคาร เมื่อเราไปที่ธนาคารเราจะต้องมีสมุดบัญชีแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ซึ่งผู้ที่เปิดบัญชีหนึ่งบัญชีจะได้เท่ากับหนึ่งบัตรประจำตัวประชาชน โดยบุคคลอื่นไม่สามารถที่จะมาขอบัญชีเราแล้วก็ใส่บัตรประชาชนของเขาไม่ได้นะคะ เลขชื่อบัญชีเนี่ยค่ะจะต้องตรงกับเลขบัตรประชาชนของผู้เปิด ขอสรุปรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากการสมัครเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ นะคะ หนึ่ง เราต้องไปเช็คก่อนว่าเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มไหม สอง เมื่อเช็คแล้วว่าเราอยู่ในพื้นที่เราจะต้องไปสมัครเป็นผู้ประกันตนตามม สี่สิบ โดยสมัครตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมด เมื่อสมัครเสร็จแล้วเราจะต้องไปจ่ายค่าบริการเพื่อเป็นการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ อย่างถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องหมั่นตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ เมื่อเราตรวจสอบสิทธิ์เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราจะต้องไปผูกสมุดบัญชีธนาคารที่เรามี อ่า กับพร้อมเพย์ให้ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็คือนำเลขบัญชีธนาคารที่เรามีเนี่ยไปผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ซึ่งเวลาที่เขาจะโอนเงินมาให้เราเนี่ยค่ะ เขาจะโอนเงินมาทาง มาผ่านทาง บัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งมันก็จะเข้าไปในบัญชีที่เราผูกไว้นั่นเอง ลิงก์สมัครมาตรา สี่สิบ กับตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะใส่ไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะคะ